การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านดุง ให้บริการน้ำประปาแก่ประชาชนในพื้นที่ 6 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอบ้านดุง อำเภอเพ็ญ อำเภอทุ่งฝน อำเภอพิบูลรักษ์ อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี และอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ดูแลลูกค้าผู้ใช้น้ำกว่า 11,140 ราย หรือประมาณ 44,560 คน แม้ว่าพื้นที่บริการแต่ละอำเภอจะมีความห่างไกลกัน เรายังคงยึดมั่นในการส่งมอบบริการที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ควบคู่กัน รวมถึงการให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ PWA Always On ที่เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ
วันนี้มาบริการอะไรเหรอครับ
มาใช้บริการชำระค่าน้ำครับ
ไม่ทราบว่ามีความพึงพอใจกับการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านดุงยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับ
ครับ
แม้ว่าพื้นที่บริการแต่ละอำเภอจะมีความห่างไกลกัน เรายังคงยึดมั่นในการส่งมอบบริการที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ควบคู่กัน รวมถึงการให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ PWA Always On ที่เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง อำนวยความสะดวกผู้รับบริการในทุกที่ทุกเวลา เห็นได้จากจำนวนลูกค้าที่ใช้บริการออนไลน์ในไตรมาสที่ 1 ปี 2568 เพิ่มขึ้นเป็น 65.86% การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านดุง เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่หยุดพักกลางวัน มีระบบขนส่งสาธารณะที่หลากหลาย พร้อมมีป้ายบอกทางชัดเจน เราได้รับการออกแบบพื้นที่บริการเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าทุกกลุ่มทุกวัย เรายังได้จัดสรรพื้นที่และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ อาทิ ที่จอดรถเฉพาะ ปุ่มสัญญาณขอความช่วยเหลือ ช่องบริการพิเศษ ที่นั่งพักคอย และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ โดยเน้นความสะดวกในการเข้าถึงและความเป็นมิตรต่อผู้ใช้บริการ บริเวณที่มีความเสี่ยงหรืออันตราย มีการติดตั้งป้ายเตือนอย่างชัดเจน และดูแลสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงห้องน้ำให้สะอาดและถูกสุขลักษณะอยู่เสมอ เราได้ออกแบบระบบผังงาน และขั้นตอนการใช้บริการที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว ประทับใจ จัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรมในทุกจุดบริการ และระบบประเมินความพึงพอใจ เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาและปรับปรุงบริการ พื้นที่สำนักงานทั้งหมดเป็นเขตปลอดบุหรี่ โดยมีจุดสูบบุหรี่ที่แยกออกมาอย่างเหมาะสม พร้อมส่งเสริมพื้นที่สีเขียวโดยรอบ เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นและน่าใช้บริการ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านดุง ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการให้บริการที่มีคุณภาพ โดยให้ความสำคัญกับการจัดการขยะอย่างมีระบบ และส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวภายในองค์กร เช่น กำหนดมาตรการคัดแยกขยะ และนำไปจำหน่ายเพื่อซื้ออุปกรณ์กีฬามอบให้กับโรงเรียนด้อยโอกาส เราประหยัดพลังงานและลดทรัพยากรด้วยหลัก 3R ลดใช้ ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ เลือกใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟเบอร์ 5 ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ 25 องศา ลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงผ่านมาตรการทางเดียวกันไปด้วยกัน เพื่อร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ส่องสว่าง อาคารสำนักงาน จุดบริการชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ เราได้มีการจัดลำดับขั้นตอนที่ง่ายต่อการใช้บริการ โดยมีการแยกจุดบริการตามประเภทของงาน และมีผังภาพแสดงขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจน จัดให้มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวกครอบคลุมทุกประเภทงาน ได้แก่ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน บริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน รวมทั้งงานด้านรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆ เพื่อความสะดวกแก่ลูกค้าผู้มาใช้บริการ เราได้สำรวจเพื่อให้ทราบถึงปัญหาและความต้องการของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานตามหลักสถิติ และนำข้อมูลที่ได้มาจัดทำแผนปรับปรุงการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น เช่น ปรับปรุงเคาน์เตอร์บริการลูกค้าให้ทันสมัย ปรับปรุงทางลาดผู้พิการให้เป็นไปตามหลักอารยสถาปัตย์ เป็นต้น นอกจากนี้เรายังได้มีแผนติดตามผลการดำเนินงานศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน เพื่อให้เกิดการปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรามีระบบแจ้งเตือนการให้บริการและการติดตามสถานะ เช่น การแจ้งค่าติดตั้งประปาด้วยระบบ SMS บริการแจ้งเตือนค่าน้ำประปาผ่าน PWA Line Official หรือแอปพลิเคชัน PWA Plus Life รวมไปถึงมีการให้บริการประชาชนในรูปแบบออนไลน์ โดยลูกค้าสามารถยื่นคำร้องใช้บริการต่างๆ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ โดยข้อมูลของลูกค้าที่เคยกรอกไปแล้ว ไม่ต้องกรอกซ้ำในการรับบริการครั้งถัดไป เมื่อเกิดปัญหาข้อร้องเรียน เรามีระบบการจัดการข้อร้องเรียน รวมทั้งระบบติดตามการแก้ไขปัญหาอย่างชัดเจน โดยเชื่อมโยงและรวบรวมข้อมูลการร้องเรียนของลูกค้าไว้ในระบบเดียว คือ Smart 2562 เพื่อให้การบริหารจัดการข้อร้องเรียนของลูกค้าเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยกำหนดขั้นตอนผู้รับผิดชอบ แนวทางการดำเนินงานตามกรอบระยะเวลา SLA หรือ Service Level Agreement และข้อร้องเรียนที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไขจนเป็นที่ยุติทั้งหมด 100% กปภ.มีศูนย์บริการข้อมูลลูกค้า สายด่วน PWA Contact Center 1662 เพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านทางโทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมง โดยเชื่อมโยงกับระบบฐานข้อมูลผู้ใช้น้ำทั่วประเทศของกปภ.ส่งไปยังกปภ.สาขา เพื่อจัดการแก้ไขข้อร้องเรียนให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา SLA และมีการบริหารแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ โดยแต่งตั้งคณะทำงาน BCP มีการประชุมร่วมกัน มีการกำหนดแผนและซักซ้อมแผนอย่างต่อเนื่อง พร้อมจัดทำคู่มือใช้เป็นแนวทางให้ทุกส่วนงานถือปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้อง เรามีการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลและลดความซับซ้อน อันเป็นประโยชน์ในการให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ทำ MOU ร่วมกับการไฟฟ้าสาขาบ้านดุง เพื่อขอใช้บริการติดตั้งน้ำไฟในเว็บไซต์เดียวกัน แจ้งประปาไฟฟ้าขัดข้องในช่องทางเดียว การใช้ข้อมูลทะเบียนราษฎร์จากกรมการปกครอง เพื่อความถูกต้องและรวดเร็วในการให้บริการ รวมถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ โครงการต่างๆ ร่วมมือกับเทศบาลบ้านม่วง เพื่อการพัฒนาจ่ายน้ำประปาให้เหมาะสม มีส่วนร่วมในเครือข่ายพื้นที่องค์กรลุ่มน้ำโขงในระดับลุ่มน้ำและระดับประเทศ เรามีการสร้างแรงจูงใจและยกย่องชมเชยบุคลากรผู้ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมที่ช่วยเสริมพลังใจและส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรที่ดี เช่น รางวัลดาวเด่นประจำไตรมาส ดาวเด่นด้านการให้บริการลูกค้า ลูกจ้างให้บริการดีเด่น และคัดเลือกตัวแทนเป็น PWA Ambassador นอกจากนี้องค์กรยังเปิดโอกาสให้พนักงานและเจ้าหน้าที่ ได้พัฒนาทักษะและศักยภาพอย่างต่อเนื่องผ่านการอบรม เสริมสร้างความรู้ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อเติบโตไปพร้อมกับภารกิจของกปภ.เราให้ความสำคัญกับนวัตกรรมด้านทุนมนุษย์ โดยให้เจ้าหน้าที่ผลิตน้ำในแต่ละหน่วยบริการ เข้ารับฝึกอบรมและพัฒนาทักษะขั้นต้นของการให้บริการ เช่น ความรู้ของการซ่อมท่อประปา การแก้ไขปัญหาน้ำไม่ไหล การตรวจสอบมาตรวัดน้ำ และการให้บริการด้านต่างๆ เพื่อลดระยะเวลาในการเดินทาง ส่งผลให้การเข้าแก้ไขปัญหาในพื้นที่ห่างไกลได้รวดเร็ว ลูกค้าพึงพอใจ ลดการร้องเรียนที่เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ยังส่งเสริมความร่วมมือกับชุมชน โดยสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเครือข่ายท้องถิ่น ผ่านโครงการอาสาสมัครประปา เราได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในกระบวนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีระบบจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ครอบคลุมทุกกระบวนงานให้ความถูกต้องทันสมัย เช่น ระบบบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ของกปภ.ระบบสารสนเทศผู้ใช้น้ำที่เป็นฐานข้อมูลสำหรับการให้บริการในระบบออนไลน์ทั้งหมด หรือระบบแผนที่แนวท่อจะช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการ และการจัดการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า รวมไปถึงกปภ.ยังมีระบบบริหารจัดการน้ำสูญเสียหรือดีมาม่าที่ระบุข้อมูลการใช้น้ำในแต่ละพื้นที่ แต่ละช่วงเวลา เพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมการใช้น้ำ และสามารถนำมาวิเคราะห์ปัญหาท่อแตกรั่วในแต่ละพื้นที่ อีกทั้งกปภ.ได้ส่งเสริมความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือให้แก่ลูกค้าประชาชน ในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามนโยบายด้านการรักษาความปลอดภัยของเครือข่าย เพื่อป้องกันภัยคุกคามและแนวทางของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านดุง มีช่องทางให้บริการที่หลากหลาย ทั้งในรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ โดยลูกค้าสามารถเลือกรับบริการได้ เช่น จุดบริการเคาน์เตอร์ณ กปภ.สาขา บริการออนไลน์ 3 ช่องทางที่สามารถทำธุรกรรมหลักได้ในสมาร์ทโฟน ได้แก่ เว็บไซต์กปภ. www.pwa.co.th แอปพลิเคชัน PWA Plus Life PWA Line Official @PWA Thailand ครอบคลุมทุกธุรกรรมแบบครบวงจร อาทิ ขอติดตั้งประปาใหม่ ชำระค่าประสานมาตร ชำระค่าน้ำ ขอใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ จองคิวออนไลน์ แจ้งเรื่องร้องเรียน เป็นต้น รวมทั้งสามารถติดตามสถานะการดำเนินงานได้อีกด้วย ลูกค้ายังสามารถรับข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อโซเชียลเพจ Facebook การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านดุง และไลน์กลุ่มมั่นใจคุณภาพ กลุ่มอาสาสมัครประปา ได้สะดวกรวดเร็ว ทันเหตุการณ์ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านดุง ยังให้ความสำคัญต่อการบริการเชิงรุกที่เข้าถึงประชาชนทุกพื้นที่ ภายใต้กิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นโครงการมุ่งมั่นเพื่อปวงชนเติมใจให้กัน ชุดเคลื่อนที่เร็ว มิสเตอร์ประปา ที่พร้อมแก้ไขข้อร้องเรียนอย่างรวดเร็วทันใจ จัดทีมลงพื้นที่สมัครประปา เพื่อให้ผู้นำชุมชนได้เป็นตัวแทนในการประสานงาน หรือเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ระหว่างกปภ.กับชุมชน ด้วยความมุ่งมั่นและใส่ใจการบริการ ทำให้กปภ.สาขาบ้านดุง ได้รับคะแนนผลสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าต่อการให้บริการ ซึ่งสำรวจโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วได้รับความพึงพอใจการให้บริการภาพรวมคิดเป็นร้อยละ 85.74 และคะแนนประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการประจำปี 2567 คิดเป็นร้อยละ 96.89 รวมคะแนนทั้งสองช่องทางผลคะแนนเท่ากับร้อยละ 90.8 และทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านดุง ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก และเรายังคงเดินหน้าพัฒนาต่อไป ให้เท่าทันกับความต้องการของลูกค้า ที่ปรับเปลี่ยนไปตามกระแสการเปลี่ยนแปลงของสังคม เพื่อรอยยิ้มและความสุขของลูกค้าและประชาชนผู้ใช้บริการ